ไม่กินข้าวเช้าป่วยเป็นอะไรบ้าง พูดถึงมื้อเช้าหลายคนเนี่ยอาจดื่มกาแฟถ้วยเดียวแล้วไปทำงานหรือไม่กินข้าวเช้าเลย แต่ไปกินมื้อเที่ยงทีเดียว แต่รู้อะไรไหมการที่เราไม่กินข้าวเช้าเนี่ยทำให้ป่วยหลายโรคตามมาอย่างที่ถ้าเกิดเรารู้เนี่ยเปลี่ยนมากินข้าวเช้าทุกวัน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรบ้าง ก็ลองมาฟังกันครับ อย่างแรกคือเป็นเบาหวาน คือถ้าเกิดเราไม่กินข้าวเช้าเนี่ยจะทำให้น้ำตาลในเลือดเราสูงผิดปกติได้ตลอดวัน เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน หรือในคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้คุมน้ำตาลไม่อยู่ได้ อย่างที่ 2 คืออ้วนง่าย การงดข้าวเช้าเนี่ยจะทำให้ระบบเผาผลาญพัง ไม่เผาผลาญไขมัน ก็ทำให้อ้วนง่าย กินน้อยยังไงก็อ้วนครับ อย่างที่ 3 คือทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน คือฮอร์โมนความเครียดเนี่ยจะพุ่งสูงถ้าเกิดเราไม่กินข้าวเช้า ก็ทำให้ไขมันในเลือดเนี่ยจับกับเส้นเลือดหัวใจ ซึ่งพอนานเข้าเนี่ยก็มีโอกาสหัวใจวายเฉียบพลัน จากไขมันอุดตันเส้นเลือดหัวใจ อย่างที่ 4 คือสมองเสื่อม ถ้าเกิดเราไม่กินข้าวเช้า ระดับน้ำตาลที่มันผิดปกติเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดสมองตีบ ก็ทำให้เลือดเนี่ยเลี้ยงสมองไม่พอ เกิดอาการขี้หลงขี้ลืมทำให้สมองเสื่อมเร็วตั้งแต่อายุน้อยได้ ก็รู้ครบหมดทั้ง 4 ข้อแล้วเนี่ยแฟนคลับทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวเช้ากันทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีครับ